The Winner is presented by True Move H สี่ จี แอล ที อี และ สาม จี สนับสนุนโดย วันนี้ที่ Center Point Studio ในรายการ The Winner Is ผู้เข้าแข่งขันอีก แปด ทีมจะถูกทดสอบความมั่นใจในฝีมือการร้องเพลงของตัวเอง แม่บ้าน อาจารย์มหาวิทยาลัย คู่พี่น้อง เพื่อนร่วมสถาบัน เป้าหมายของพวกเขาคือ คว้าเงิน สิบ ล้านจาก True Move H เพื่อเปลี่ยนชีวิต
อยากเปิดวิทยาลัยที่สอนเกี่ยวกับการใช้เสียงโดยเฉพาะค่ะ
ถ้าผมได้สิบล้านบาท ผมจะไปแต่งงาน
สร้างชมรมผู้สูงอายุ
ในวันนี้ผู้เข้าแข่งขัน แปด ทีม จะถูกประกบคู่เพื่อดวลกันแบบเพลงต่อเพลง ในระบบแพ้คัดออกจนเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงทีมเดียวที่ได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์ และเป็น แปด ทีมสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้ารอบ Grand Finale เพื่อชิงเงินรางวัล สิบ ล้านบาทในสัปดาห์ที่ เก้า ของการแข่งขัน การแสดงของแต่ละคู่จะถูกโหวตโดยคณะกรรมการ หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ซึ่งเป็นผู้มีใจรักในเสียงเพลง โปรดิวเซอร์ ครูสอนร้องเพลง นักร้องอาชีพ หลากหลายความชอบ หลากหลายเกณฑ์การให้คะแนน
นก เค บี เอ็น บี สองพันเก้า ค่ะ
ปอยพอร์เทรตครับ นักร้องนักแต่งเพลง
ตีอรรถพลชัยสิริเป็นนักร้องอาชีพครับ ผู้ชนะสำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงแบบไม่กักไม่ประดิษฐ์ ถึงอารมณ์ถึงใจฮะแถวบ้านผมเรียกว่าร้อยร้อย
ผู้เข้าแข่งขันจะเห็นคะแนนโหวตแต่ยังไม่รู้ว่าคะแนนอันไหนเป็นของใคร
ผมขอดูเงินครับ
จากนั้นรายการจะยื่นข้อเสนอเพื่อให้ออกจากการแข่งขัน เงื่อนไขคือ หากหยิบเงินก็ต้องออกจากการแข่งขันทันที และปล่อยให้คู่แข่งขันเข้าสู่รอบต่อไป
หมดเวลา เก็บเงินครับ
ถ้าทั้งสองทีมปฏิเสธข้อเสนอ
และ the winner is ก็คือ
รายการจะเฉลยผลโหวตและผู้แพ้จะต้องกลับบ้านมือเปล่า นี่คือการแข่งขันที่ต้องวัดกันทั้งเสียงร้อง ความมั่นใจและการตัดสินใจในเสี้ยววินาที
เอาไปเถอะครับ ห้าหมื่นเยอะนะฮะ
พี่ครับเงินก้อนนี้ไม่พอค่ารถผมสี่คนกลับบ้าน
และการค้นหา The Winner Is ประจำสัปดาห์ที่ สาม กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณ บัดนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Winner Is การแข่งขันที่ร้องเพียงแค่ หก เพลง ก็คว้าเงิน สิบ ล้านบาท ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปพบผู้เข้าแข่งขันคู่แรกครับ
คู่แรกคุณโบพลอยรัฐากับทีมสี่สาวจันเจ้าขา
โบนะคะพลอยรัฐาศิวัฒน์อิทธิกุลค่ะก็เป็นนักร้องอิสระค่ะนักร้องอาชีพค่ะ ถ้าได้สิบล้านจะเอาไปช่วยพ่อ ที่ไม่สบายอยู่คุณพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุตกจากนั่งร้านที่บ้านปรากฏว่าไปเอ็กซเรย์ดูอีกทีแบบว่าเป็นเลือดข้างในสมองตรงตรงท้ายทอยค่ะ คือที่มันเกี่ยวกับสมองค่ารักษามันค่อนข้างก็ค่อนข้างแพงอยู่แล้วค่ะแต่ละครั้งก็ น่าจะ เหนื่อยอยู่ ก็ไม่รู้สินะพอดีว่าร้องเพลงมาตลอดชีวิตอะ ยังไงวันนี้มาเต็มแน่นอน
พวกเราสี่สาวจันเจ้าขา
เป็นหนูเล็กค่ะ
จูมค่ะ
บวบค่ะ
จูเนียร์นะคะ
อยู่เอกดนตรีสากล
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วก็เรียนเอกไว้เหมือนกันด้วย
ใช่
เราคือเด็กต่างจังหวัดหมดเลยทุกคนไม่เคยเห็นแม้แต่เงินสิบล้านหรือเงินสักแสนนึงก็ไม่เคยเห็นเนาะพวกเรานะคะทุกคนคือคิดเหมือนกันหมดเลยสิ่งเดียวที่พวกเราจะให้ก็คือพ่อแม่เป็นความคิดแรกที่พวกเราจะทำให้
เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะพวกหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะขอคะแนนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณโบพลอยรัฐาและสี่สาวจันเจ้าขา ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มที่ คุณโบนะครับ กับ Set Fire to the Rain เชิญครับ
My heart is a thing just to come was there in your arms with a falling to your feet. The skies are song to you that I never knew, never knew all the things you say, never, never true, never true, all the games you play, you will always win, always win. Oh.
I set fire to rain and I threw us into the flame. When I feel something kind, 'cause I knew that this was the last time, the last time.
เอาละครับ การแสดงชุดต่อไปนะครับ เป็นงานแสดงจาก สี่สาวจันเจ้าขากับ L O V E เชิญครับ
เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไร ใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E เขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป Oh love is me Oh love is you Oh baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนจึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไร ใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E Oh baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนจึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ Oh baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนจึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ จริง จริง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 
หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วนะครับ คุณต้องเลือกการแสดงที่คุณชอบมากที่สุด เชิญโหวตครับ เอาละครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอดูคะแนนครับ โอ้โห ไงล่ะ ห้าสิบสองต่อสี่สิบเก้านะครับ ห้าสิบสองอาจจะเป็นของคุณโบและสี่สิบเก้าเป็นของสี่สาว หรือว่าห้าสิบสองเป็นของสี่สาว และสี่สิบเก้าเป็นของคุณโบนะครับเรายังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ และต่อไปนี่คือข้อเสนอที่จะวัดใจคุณครับ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอจากทางรายการนะครับผมเงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิต ถ้าคุณคิดว่าคุณสู้ไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณทำได้ดีไม่พอ คุณมีสิทธิ์ที่จะหยิบเงินก้อนนี้แล้วจากเวทีนี้ไป นั่นแปลว่าคุณได้แลกแล้วนะครับกับการให้สิทธิ์คู่แข่งขันของคุณได้เข้าสู่รอบต่อไปไปใกล้เงินสิบล้านบาทมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง แต่ในกรณีที่คุณทั้งสองคนหรือทั้งสองทีมนี้นะครับตัดสินใจที่จะสู้ต่อ ผมจะเก็บเงินก้อนนี้เฉลยผลโหวตคนที่ได้คะแนนมากกว่า จะเข้ารอบและคนที่ได้คะแนนน้อยกว่า จะกลับบ้าน มือเปล่า สี่สาวจันเจ้าขา คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ เป็นผู้ชนะแล้วหรือยังครับ
ก็ซุ่มซ้อมอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะ ชนะแน่นอนค่ะ
คำถามเดียวกันเลยนะครับคุณโบครับคุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ คุณคือผู้ชนะหรือเปล่าครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว้าว ผมจะให้ทั้งคู่ตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผมจะนับถอยหลังจากสามเมื่อนับเสร็จ ผมจะเก็บเงินก้อนนี้ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ เอาละครับมาดูซิว่าผลโหวตจะเป็นยังไงนะครับและ The Winner is ก็คือ <laughs> สี่สาวจันเจ้าขานะครับยินดีด้วยนะครับ เอาละครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความมั่นใจของคุณโบนะครับวันนี้คุณทำได้เยี่ยมที่สุดแล้วขอบพระคุณมากนะครับคุณโบครับ
ช่วงหน้าพบกับคะแนนที่ทิ้งห่างมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ กับการตัดสินใจที่ทำให้ทุกคนตื่นตะลึง สักครู่